นะคะ วันนี้มามีก็ ไลฟ์เบาๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอ เรื่องหวย นะคะ วันนี้ก็ กินไอ้นี่อร่อยเนาะร้านเนี่ย เผือกหอมเนาะ ก็อร่อยดีค่ะเผือกหอมของร้านเนี้ยก็จะมาอุดหนุนเขาประจำนะ เพราะว่าร้านน้องเขาขายไม่แพงหรอกจ้ะลูก แล้วก็จะมีไอ้ช็อกโกแลตนี่นะ เขาให้เราอ่ะ แล้วเขาทำอร่อยจริงนะ ร้านน้องเขาอยู่ไอ้ตรงตลาดเมืองทองราชบุรีอ่ะ แต่ว่าเป็นที่ตรงที่จอดรถนะ อาหารเขาขายน้ำไม่แพงมันมีเป็นผลไม้สดมีมะม่วงอะไรเดี๋ยว คุณแม่ก็จะมาทานร้านน้องเขาประจำแล้วก็ คราวหน้านะแม่อยากจะทานไอ้เนี่ยมะม่วงดีไลท์โซดาเขาอะแม่ว่าอร่อยนะ มะม่วงเป็นมะม่วงแล้วก็ทำใส่ไอ้ถ้าเราไปทำกินนะ ก็มีมะม่วงสดๆเนี่ยผลไม้นะ เราไปทำกินนะมันก็คงฝีมือคงสู้ความอร่อยของน้องเขาไม่ได้ แล้วก็มาแม่มาไลฟ์เรื่องหวยด้วย ไม่ได้ไลฟ์สดอัดวิดีโอดีกว่าเพราะว่ามันชัด นี่อะค่ะลิซ่ามาดามนีน่า นะคะเวอร์ชันแม่จะเป็นแบบวัยรุ่นเนี่ยลิซ่าเป็นลิซ่าสองมาดามนีน่า <laughs> ไม่เหมือนตรงไหนไม่เหมือนตรงไหนต้องเอาปากกามาวงเหมือนนะลิซ่าสอง <laughs> นะ ก็ ชอบเนาะร้านเขาก็โอเคนะบรรยากาศแล้วก็ ชอบต้นไม้มากเลย มีพลูด่างเนาะ ไม่ใช่ดิต้นไม้ใบด่างเนี่ย โอเคเลย
เอาแอปเปิลเขียวปั่นแล้วก็ สับปะรดสตรอเบอรี่
เสาวรสไม่มีเลยค่ะวันนี้
สับปะรดไม่มีเหรอ
ใช่ค่ะ
ของเขาจะเห็นไหมจะมีเป็นน้ำผลไม้ปั่นๆมีกีวีมีสตรอเบอรี่มีสับปะรดถ้ามาราชบุรีนะ แม่จำร้านชื่อร้านน้องไม่ได้หรอก แต่ก็มาอุดหนุนเขาบ่อยร้านอะไรไม่รู้แต่ว่ามันอยู่ตรง ไอ้ตลาดเมืองทองอะ
สตรอเบอรี่
ตลาดเมืองทองราชบุรีอะเจ้าก็จะวนมาตรงลานจอดรถอะแล้วก็เจอร้านเขา
เอาสตรอเบอรี่นมสด
เมนูถ้าเป็นเมนูน้ำธรรมดามันก็35แต่ถ้าเกิดเราจะทานเป็นวิปปิ้งครีม
ดีเรื่องง่าย
ไอตัวเนี้ยนะลูกมันเป็นวิปปิ้งครีมเนี่ย
ให้เหรอ เหลือถ้าซื้อให้กระสอบเลย
มีวิปปิ้งครีม แล้วก็มีช็อกโกแลตชิพให้เราเป็นก้อนๆนี้มันก็พากินพาเที่ยวนะที่นี่อาหารการกินถูกแล้วบุรี วันนี้ก็รู้สึกว่า เพลียๆมั้ง นอนดึกแล้ว
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะครับ
อยากกินอะไรให้มันสดชื่นนะเดี๋ยวรอบหน้ามากินไอ้มะม่วง Ocean Delight มะม่วงใส่โซดาเบกกิ้ง เหนียวไม่ไหว ร่างกายต้องการอะไรที่สดชื่นเป็นน้ำผลไม้ปั่นใช่ไหม ถ้าไม่ เรื่องหวยนะให้ไปแล้วเข้าอ่ะ เข้าเต็มๆนี่ก็ซื้อพานมานะ เพื่อให้ FC แฟนคลับของแม่ไงเป็น ธูปไอ้ไข่ นะธูปไอ้ไข่เดี๋ยวจะ ให้ก่อนใครเลยแล้วธูปไอ้ไข่เนี่ยแม่เป็นคนอธิษฐานจิตแล้วก็เลือก เดี๋ยวก็จะจุดให้โชคให้ลาภ FC แล้วแฟนคลับแม่ ถ้าเกิดเป็นคลับถูกหวยก็จะทำบุญคือร่วมบุญดีกว่า นะร่วมบุญกับแม่ ปัจจัยตรงนี้แม่เอาไปทำอะไรแม่ไปทำบุญกับเด็ก นะคะเด็กที่พิการอ่ะแล้วก็ พิการเป็นโรคสมองอ่ะ ที่ตรงบางแพ ปัจจัยตรงนี้ไปทำบุญ แล้วน้องๆเขาน่าสงสารเนาะเพราะเขา
ฮัลโหล
เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะสมองเขาไง
โอ้ยเจใช่ไหม
แม่ก็จะเอาปัจจัยที่ FC ทำบุญกับแม่
อันนี้
ไปทำบุญกับน้องๆ
เดี๋ยวมีมาเหรอ
ก็อาจจะมีซื้อแพมเพิร์สไปให้บ้างแล้วก็
อยู่บ้าน
ซื้อของเล่นไปให้น้องแล้วก็ของกินเด็กๆเขาคงชอบ KFC นะ
ไม่รู้ มะม่วงอะไรอ่ะ
แม่ก็เนี่ยแหละ
มะม่วงเกลือ
ตั้งใจว่าการที่ FC สนับสนุนช่องแม่ปัจจัยเงินเอาไปทำบุญไม่ได้เข้ากระเป๋าแม่ เพราะแม่รวยอยู่แล้วไง
มะม่วงอะไรโซดาอะไร
แถมแม่รวยอยู่แล้วนะไม่ได้ยากจนต้องมาขอทาน FC อ่ะตรงๆนะรวยอยู่แล้ว จริงๆ เราถูกหวยแล้วเราร่วมบุญกันแม่เท่ากับเราไปสานต่อในการทำบุญ
มะม่วงมีอะไรบ้าง
นะ ก็ <coughs> อย่างบุญเนี่ย นะ เราทำเราก็ได้
ฮัลโหล
ถ้าเราทำกับแม่แล้วก็งวดหน้าลูกก็ถูกหวยอีกแล้วเขาเรียกว่า
มะม่วงมะม่วงอะไรอย่างเดียวครับ
สายบุญ
มะม่วงสตรอเบอรี่
สายบุญเข้าใจไหมสายบุญมันเสมอกัน ก็จะมีแบ่งไปเด็กเด็กกำพร้าบ้าง
แล้วก็มันอร่อยมาก
เด็กยากจนบ้าง ก็จะทำคือแบ่งไปอ่ะแบ่งไปอ่ะแล้วก็
นี่ไงสั่งที่เลย มีมะม่วงสตรอเบอรี่
เดี๋ยวเวลาทำบุญปุ๊บลูกศิษย์โอนทำบุญแม่เดี๋ยวแม่ก็ต้องถ่ายทำ
ไอ้อยู่
VDR เป็นรายการสดผ่าน YouTube อีกแล้วว่า
ได้
แม่เอาเงินปัจจัย เนี้ย แม่เอาปัจจัยตรงนี้ที่ FC ทำบุญกับแม่ แล้วไปทำกับน้องๆนะ ซื้อแพมเพิร์ส ซื้อ ขนมอาหารให้น้องเขา หนูเด็กไม่รู้เรื่องสมองเขาเสียนะ เขาก็จะนั่งวีลแชร์ใช่ไหมคะเขาก็ไม่รู้ว่าเขาอันนี้แม่ชอบทำบุญกับเด็กนะ เพราะว่าการที่เราทำบุญกับเด็กเนี่ย เราจะถูกหวยนะส่วนตัวแม่ทำบุญกับเด็กพวกเนี้ย ออทิสติกอะสมองไม่รู้เรื่องละ อันนี้แม่จะถูกหวยบางทีแม่ทำเองบางทีแม่ก็ซื้อไอ้จักรยาน หลายคันแหละไปให้ช่วงวันเด็ก ของทุกๆปีนะ ให้แล้วเราก็ถูกหวยเขาเรียกว่าเราทำทานกับคนที่มีชีวิตอ่ะ อันนี้เป็นพาน ที่แม่ซื้อมาเอง ใช้เงินส่วนตัวพานเนี้ยเราจะมาใช้ในการจุดธูปให้โชคให้ลาภ กับ FC นะก็จะเป็นธูปไอ้ไข่เราจะให้ ก็จะให้ก่อนใครทุกงวดเลยนะคะแล้วถ้า FC ถูกหวยเราก็จะทำบุญ ร่วมสมทบบุญมูลนิธิเด็กกับแม่แม่ก็จะไปทำต่อไปสานต่อสร้างบุญสร้างกุศลกันนะคะลูกนะสาธุด้วย นะ สาธุด้วย
ฮัลโหลฮัลโหล
นะ เนี่ยอันนี้เราก็เดี๋ยวเรา
เอากีวีแอปเปิลแก้วหนึ่งครับ
ปึ๊บเราก็จะใส่ข้าวสารในนี้มีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากมีข้าวสารเราไหว้ครูไง เราไหว้ครูบาอาจารย์นะการที่ FC ทำบุญกับแม่เหมือนการ ไหว้ครูบาอาจารย์แม่เนี่ยมีครูก็คือพระพิฆเนศกับพระมารดาอุมาเทวี เนี่ยแม่ก็จะใส่ข้าวสารโบราณเขาบอกว่าที่บ้านต้องมีข้าวสารกรอกหม้อ คือเราต้องมีเคสเอาข้าวสารใส่เวลาจะทำย้ายขึ้นบ้านใหม่อะไรเอาข้าวสารใส่ไว้เราจะมีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากให้มีข้าวสารเวลาเราทำบุญขึ้นบ้านใหม่หรือย้ายเข้าบ้านใหม่ต้องมีข้าวสารนะคะ ใส่พานไว้เลยมีกินมีใช้ไม่อดไม่อยาก เงินทองไหลมาเทมาอันนี้แม่ก็ทำ เดี๋ยวจะจุดธูปแล้วก็ตั้งพระหลวงพ่อโสธร จะอธิษฐานขอโชคขอลาภให้ FC ผ่าน YouTube นะ จะธูปไหว้หลวงพ่อโสธรแล้วก็จุด ขอให้ลูกศิษย์แม่มีโชคมีลาภมาดามแม่ก็ถูกหวยกันไปอย่างนั้น ส่วนใครนะลูกใครที่จะ อะไรนะใครที่จะเช่าบูชาพระเครื่องกับแม่คุณแม่ก็มี นะคะ เป็น
150 บาทค่ะพี่มาแถมเมนูเย็นแก้วหนึ่งพี่เอาเป็นเมนูอะไรดีคะ
พระนี่ก็จะมีเป็น
วันนี้ซื้อสามแถมหนึ่งค่ะ
นี่
เป็นเมนูเย็นค่ะกาแฟชา
มีพระ นะคะ พระเครื่อง ก็ให้เช่าบูชา ก็มี สมเด็จนางพญา สมเด็จนางพญานี่ก็จะมีทั้งหมด10องค์ นะ สมเด็จนางพญา แล้วก็ม
เรียนออกมาแล้วเรียนออกมา
ี พระ หลักพันก็มีนะ หลักพันก็มี ก็จะเช่าพระบูชาพระแล้วก็แอดไลน์มาติดต่อแม่ ถ้าอย่างเนี้ย นี่จะเป็นพระบุระ อย่างเงี้ยให้เช่าเนี่ย จะเป็นพระพุทธเจ้านะ แต่ก็ค่อนข้างเก่าอะแหละ ธรรมจักรกัปปตวัตนสูตรอะนะ
ยาวชามา
เป็น
หมูของชาที่สองอ่ะ
ก็ เก่าแล้ว เดี๋ยวต้องดู เป็นพระพุทธเจ้า นะ อย่างเงี้ย ก็จะให้บูชานะ 9,999 บาท นะคะ 9,999 บาท นี่ แต่ว่า FC แม่นะ
แล้วก็เติม
ทักไลน์เข้ามาหาแม่ที่ LINE แอด LINE แอดนะ จะมีพระเครื่องหมวดหมู่พระเครื่องของเก่าที่ระลึก ก็มีหลายหลายรุ่นเลย มีสมเด็จวัดระฆัง มี สมเด็จวัดปากน้ำ แล้วก็มีสมเด็จนางพญา อันนี้นะ ก็จะมี หน้าไทม์ไลน์ค่ะลูก หน้าไทม์ไลน์และแอดมาถามว่าเช่าบูชาเท่าไหร่แม่ นะ แล้วก็จะมีเครื่องประดับแม่นะ เป็นพวก accessory ของแม่ที่แม่เก็บไว้มีพวกพลอยพวกเพชรแท้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไปดูหน้าไทม์ไลน์ อันนี้แม่ก็ให้ FC ราคาไม่แพงค่ะ ของสะสมส่วนตัวนะ ติดต่อแม่ทางไหนเอ่ย 094 094 289 9994 นะคะ 094 289 9994 นะ เนี่ยติดต่อแม่ทางเนี้ย ทั้งโทรทั้งไลน์แอดนะ เดี๋ยวแม่ว่าแม่จะไปหาไอ้ปลาเผากินน่ะ เพราะว่า วันนี้รู้สึก เหมือนเหนื่อยๆนะ ใช้พลังเยอะบางทีเนี่ยดูอะไรเนี่ยมันเจ็บตรงเจ็บตาช่วงนี้ดูดวงฟรีนะ ไม่ได้หรอกต้องมีค่าครู เพลียๆผ่อยๆยังไงไม่รู้ วัยทองมั้งวัยทอง อายุเยอะแล้ว อายุ4จะ40แล้ว มันก็จะนอนไม่หลับมั้ง อันนี้เป็นหลวงปู่หมุนเนาะ หลวงปู่หมุน จีตสิสีโล หลวงปู่หมุน
น้ำที่ทำน้ำส้มยัง
หลวงปู่หมุนพระดังนะ เกจิอาจารย์ท
น้ำที่ทำน้ำส้มยัง
างภาคอีสานอะนะ อันนี้ไม่แพงลูก ไม่แพง อันนี้เก่าแล้ว
ก่อนนี้ไม่ทำแล้วมันจะค้างยังไงอะ
เก่าละ หลวงปู่หมุนศรีสะเกษ เขาก็จะรู้กันนะว่าเขาจะชอบพระเนี่ยเครื่อง อันนี้15,000ให้เช่าบูชา15,000หลวงปู่หมุนหลวงปู่หมุน เก่าเก่าเป็นเนื้อโลหะ ไม่มีหรอกค่ะไม่มีอันนี้ให้เช่าบูชา15,000ไอ้เป็นถุงเงินถุงทอง นะ จะเอาจากศรีสะเกษแท้นะแต่ต้องดูบาร์โค้ดก่อนที่เลขที่เท่าไหร่ จะมีพศด้วยเนาะ โอ้แต่ว่าเลขที่พระมีเลขอยู่นะ มีเลขอยู่ที่หลวงปู่หมุนนะมีเลขมันเป็นบาร์โค้ดนะ องค์ที่สร้างมั้งบาร์โค้ด เลขสวยด้วยค่ะ FC มี1มี6มี5นะโอ้โหเลขสวยจัง บาร์โค้ดที่พระ ขอให้ลูกๆทุกคนโชคดีนะเลขที่บาร์โค้ดที่พระมี1มี6มี5หลวงปู่หมุนถ้าเช่าบูชาแม่ละทักไลน์แอสมานะคะบูชาหลวงปู่หมุนนี่15,000 บาท นะคะ ปัจจัยส่วนหนึ่งก็ได้ไปทำบุญกับเด็กเด็กพิกลพิการ ออทิสติก เนี่ยแบ่งไปทำบุญแล้วแม่ชอบทำบุญอยู่แล้ว ก็อันนี้เป็น พระราหู พระราหูการาตาเดียวของวัดศรีสะทอง ศรีสะทองอะค่ะ นะเขาก็จะรู้นะเราไปไหว้เป็นกะลาตาเดียวอันนี้เป็นของเก่า เพราะว่าอาจารย์คนนั้นที่แม่ดูใน YouTube เขาบอกว่าเขามีครอบครองถ้าเขาปล่อยจริงๆเขาก็ประมาณ100,000มั้ง แต่แม่ไม่ถึงอะ50,000 50,000เนี่ยฮะอันนี้50,000พระราหูกะลาตาเดียวเนี่ย ถ้าเช่าบูชาก็50,000คือแล้วแต่รุ่นนะคะ หลักพันก็มีหลักร้อยก็มีถ้าหลักร้อยก็มีหลักพันก็มีอันนี้มันขึ้นอยู่กับรุ่นของ พระ อันนี้เขาจะแกะสลักมาจากกะลาตาเดียวนะ ดังค่ะ วัดศรีสะทองดังหลวงพ่อเปิ่นเนี่ย ชื่อว่า แต่เจ้าว่าท่านเสียไปแล้วเพราะว่าท่านใช้มันจะเป็นพวก แก้ได้พระราหูนี่แก้ดวงตกได้ พระราหู หาไม่มีแล้วเพราะว่าเกจิอาจารย์ท่านก็มรณภาพไปแล้ว เดี๋ยวท่านจะแกะมาเป็นอักขระข้างหลังนี่ท่านต้องใช้ ไอ้นั่นน่ะตียันน่ะเป็นเข็มอ่ะ จะออกมาเป็นอักขระแบบเนี้ยไม่มีนะ แม่เคยไปเช็คราคาพระราหูกะลามาตาเดียวนะ
เอาพี่เขาเลย
ของเกจิอาจารย์เนี่ยนะ
บอก พร้อมใส่เลย
เหมือนกันเลย วันนั้นแม่ดูใน YouTube เขาอาจารย์คนนั้นเขาบอก100,000แต่แม่บอกไม่50,000พอ50,000สำหรับ FC แม่50,000อันนี้นะ ปัจจัยก็เอาไปร่วมบุญเป็นค่าข้าวค่าอาหารกับเด็กกำพร้าเด็กพิการเด็กยากจนนะ ก็ยังมีหลายรุ่น นะมีหลายรุ่น
หยิบส่งให้พี่เขาเลย
ทักไลน์แอสแม่มา แล้วก็เข้าไปชมที่หน้าเว็บไซต์
ส่งให้พี่เขาเลย
ขายดี .com นะ ร้านอาจารย์นีน่าละ นะคะลูก ขายดี .com มันเป็นหน้าเว็บพระเครื่องของแม่ แล้วก็มี accessory พวกเครื่องประดับแท้นะ ของแม่เองที่ร้านขายดี .com ร้านอาจารย์นีน่านะคะ คลิกเข้าไปเถอะก็เดี๋ยวเจอของแม่อยู่หน้าไทม์ไลน์ตอนนั้น คือแม่ทำตลาดออนไลน์ทำตลาดออนไลน์
อันนี้ไม่เขียว
ทำธุรกิจอะไรแม่ก็ใช้วิธีการ
อันที่ไม่เขียนของพี่ค่ะ
เติมไข่อยากขายดีอ่ะแล้ว
น้ำ
ก็ซื้อโฆษณาจะขายดีอ่ะแม่ก็เติมไปเติมไปก็
น้ำแอปเปิลนะคะ
อ๋อ
feedback ดีนะ
แอปเปิลเขียวนะครับ
ใช่ของพี่ที่เหลือที่เขียนชื่อไปก็ที่พี่สั่งทีหลังสองแก้ว
feedback ดี นะ ก็เดี๋ยวแม่ก็ โอเคแม่ประมาณนี้แล้วก็ให้ FC มาติดตาม เพราะว่า งวดนี้เข้านะ เข้าทุกงวดเลยเลขเนาะเดี๋ยวให้ FC มาติดตาม นะเพราะว่าแม่เขาจะให้เลขอะไร เนี่ยเดี๋ยวแม่จะให้ดูงวดนี้มันเข้าอะไรที่แม่เขียนเลขให้อ่ะ ลิซ่า2แม่ <laughs> ลิซ่า2เนาะ สวยและรวยมาก เนี่ยแม่วงมาแล้วนะว่างวดเนี่ยเดี๋ยวแม่จะ FC มารอเลยเพราะแม่จะเป็นคนคำนวณหวยเร็วมาก
เอาหลอดใส่ไปยัง ใส่ถุงไปเลยให้พี่เขา
สมมุติหวยออกนะ ประมาณ แม่คำนวณอย่างรวดเร็วนะ
ขอบคุณนะคะ
คือแม่จะให้หวยกันตั้งแต่วันที่5ไปเลย ก็จะออกอย่างรวดเร็ว เป็นวันที่5ก็จะมี2อย่างที่ให้ FC เนาะจะมีธูปไอ้ไข่เนี้ย จะให้หวยวันที่5ให้มาดูก่อนเลย แล้วพอ ช่วงกลางเดือนมันจะมีงวด16งวด16วันที่20คุณก็ FC ก็เข้ามาชมได้ละ วันที่19 20อ่ะหนูเข้ามาดูเลยเพราะว่าแม่จะปล่อยหวยก่อนใครหนึ่งลูกมีเวลาได้เลือกเลขด้วย ใช่ไหมให้เร็วอ่ะมีเวลาได้เลือกบางทีมันหวยดัง ถ้าหวยดังปุ๊บไปที่แผงไม่มีขายลูกไม่มีแล้วแม่ก็เลยปล่อยก่อนวันที่5 วันที่5ต้นเดือนมาดูได้เลยใน YouTube นะ จะมีให้ไอ้ไข่ธูปไอ้ไข่กับหวยคำนวณหมอนีน่าแม่นๆแล้วก็ ให้ แล้วก็ไปวันที่19 20ก็จะปล่อยคลิปออกไปละ นะ ส่วนลูกศิษย์ลูกหาถูกหวยแล้วก็ทำบุญกันนะคะ ร่วมบุญในการ ไปทำอาหารให้กับเด็กพิการ อัลไซเมอร์นะ ออทิสติกต่างๆ ไม่รู้เรื่องแล้วเด็ก นะ ทีนี้ มีสมเด็จนางพญา สมเด็จวัดระฆัง สมเด็จวัดปากน้ำ ดังค่ะ พระแท้อยู่กับแม่นะ <laughs> เนี่ย นี่เห็นไหม คุณแม่เอาปากกามาวงละ ที่ให้ไป แม่บอกว่า ไม่ต้องทำคลิปนี้นะ เพราะมันสำคัญกับแม่มาก แม่บอกว่า งวดวันที่16เดือนตุลาคมนี้ เลขเด่น คือเลข2นะคะ กับเลข5ทีนี้มันเข้า คือเข้าเลข2นี่เข้ามา แล้วก็มี20ที่แม่วงปากกาแดงไว้ นะ เข้าอีก จะเข้าเป็น3ตัวหน้านะ ออกเป็น3ตัวหน้านะ น่าจะ720หรืออะไรไม่รู้แต่ข้างหน้า มันจะเข้าสลับตำแหน่ง นะ แต่ถือว่าอันนี้เป็นการ เป็นแนวทางในการประกอบ เสี่ยงโชคแล้วกันนะ คือเป็นแนวทาง แล้วอันนี้เป็นสูตรคำนวณหวยของแม่ด้วยนะ เป็นแนวทาง ไอตัวเนี้ย80เนี่ยใกล้เคียง เพราะว่ามันออก38 0883เห็นไหมมันใกล้เคียงอีกเลขคำนวณ เลขคำนวณจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าแม่ให้ไปก็ต้องไปทำ FC ต้องไปบวกแต้มเพิ่มแต้มเอาเองนะ ไปบวกแต้มเพิ่มแต้มมันเองนะ อย่างเงี้ย อย่างไอตัวที่เขียนมา25มันก็ไปลงล็อกข้างล่าง เป็น295จริงๆว่าจะเขียน9ห้อยข้างล่าง แล้วจริงๆให้9ไปด้วยนะ แต่ลืมเขียน นั่นแหละนะ ก็เห็นไหมมันก็เข้าตามตำราที่ คำนวณสูตรได้ แล้ววันหน้ามาติดตามแม่ กันต่อไป ในคลิปต่อๆไปนะ ก็จะให้กันทุกงวดนะ คือเป็นการ ซื้อที่ที่เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลเสี่ยงลอตเตอรี่ นะ ก็รีบเข้ามาดูเลยนะ แม่เนี่ยหน้า YouTube ก็รีบเข้ามาดูเลย ก็จะให้ไปเรื่อยๆให้ไปเรื่อยๆให้ไปเรื่อยๆ คืออย่างน้อยเนี่ยเราซื้อเรามีแนวทางมีหลักเกณฑ์ ลืมนะ ทีแรกไม่จะเขียน9ห้อยข้างบนตัวนะโหไม่งั้นนะสะเทือน YouTube เลยเนี่ย ออกตรงๆอะ295พอแม่ลืมห้อย9เพราะวันนั้นแม่หยิบไพ่มา มันมีเลข9ด้วยตัวหนึ่งFC เขาขอไปได้เลข9มาตรงว่าจะใส่เลยไม่ได้ใส่ลืม ไม่งั้นนะดังสนั่นเลย295ออกตรงๆ เอาละ นะเป็นแนวทางนะลูกเป็นแนวทาง
ผมขิงไม่เลิกนะพลอย ผมขิงมาฟรี
แล้วก็คุณแม่จะไปทำเป็นสถิติย้อนหลังอะในการที่ว่าให้หวยนะ ติดต่องานแม่นะ 094-289-9994 นะคะลูก 094-289-9994 คือคุณแม่รับนะ รับงานในวงการบันเทิงอะ งานแสดงละคร พิธีกร เล่นหนัง ผู้ประกาศข่าววงการบันเทิงต่างๆ แล้วก็งานร้องเพลงเกี่ยวกับ commentator รายการเพลงอ่ะติดต่อแม่มานะคะ โอเค ขอบพระคุณค่ะ ถ้าคือว่าชื่นชอบคลิปวิดีโอแม่นะ กดไลค์ กดแชร์มาเลย เดี๋ยวคืนนี้แม่ขอไปภาวนานั่ง อธิษฐานจิตก่อน เพราะว่าการที่แม่จะให้หวยธูปไอ้ไข่ใช่ไหม แม่จะต้องอธิษฐานจิต สวดมนต์นั่งสมาธิแป๊บหนึ่ง แล้วก็ จะขอครูบาอาจารย์ให้มาช่วย FC อ่ะ ช่วย FC นะ บางครั้งเดี๋ยวแม่จะมีปล่อยไป3ตัวมั่งนะ แม่จะเขียน3ตัวให้ไปมั่ง คือก็จะต้อง ยากนะ ยากมากเลย3ตัวเนี่ย เพียงแต่เป็นแนวทางนะลูก เพราะว่า ค่อนข้างยาก3ตัว พูดตรงๆเถอะไม่มีใครที่ว่า จะให้หวย3ตัวตรงปังๆแม่นๆหรอกนะ เพราะว่า เนี่ยแม่คำนวณที่เข้านี่แม่ก็เซอร์ไพรส์ดิดานแล้ว โอ้วิชาแม่นี่เก่ง วิชาแม่นี่เก่งแล้วแม่นมาก เป็นวิชานะ เป็นวิชาการคำนวณ ที่บอกไปเป็นการคำนวณวิชาโหราศาสตร์นะ แล้วก็เกี่ยวกับเลขดวงดาวที่แม่บอกไปไง เป็นวิชาโหราศาสตร์ไทย เราจะใช้วิธีการวางตำแหน่งดาวอ่ะ ซึ่งเราจะแล้วก็เวลามันต้องตรงด้วยมันถึงจะออกมาแม่น เป็นวิชา แล้วก็อย่างไอ้เลขที่เขียนมาก็เอาสูตรที่ ออกไปแล้วย้อนหลังแล้วมาคำนวณเนี่ยจะไม่บอกใครนะ ไม่บอกใคร นะ แต่แม่ก็จะทำเป็น ใครที่จะเข้ากลุ่มกับแม่ นะ ก็มีเข้ากลุ่มหวยนะ เป็นกลุ่มกับแม่นะ ก็เข้ามาเลยเดือนละ199 บาท เดี๋ยวแม่จะให้หวย เอางี้ดีกว่า เท่ากับว่าเป็นเงินทุนสนับสนุนเด็กพิการกับแม่ด้วย เด็กพิการเด็กออทิสติกต่างๆเข้ากลุ่มมานะเดือนละ199ลูก เบอร์ที่แม่ให้นั่นแหละเข้ากลุ่มถ้าเข้ากลุ่มมาก็เงินตัวเนี้ยทำบุญ199แม่เอาไปไหนไปซื้อข้าวเลี้ยงเด็ก พิการทางสมอง นะแล้วก็จะเข้ากลุ่มปุ๊บแล้วก็จะให้ VIP เขาเรียกว่ากลุ่ม VIP หมอนีน่าแม่นๆนะเข้าไป มีอะไรเราก็จะมีกลุ่มของเราประชาสัมพันธ์หวยประชาสัมพันธ์บุญอะไรต่างๆกลุ่ม VIP นะหมอนีน่าแม่นๆนะ รายเดือน199บาทโอเคนะคะขอบพระคุณนะลูกนะ อันนี้ก็ แม่ขอบคุณมากๆสำหรับแฟนคลับแม่นะคะถ้าชื่นชอบนะคุณแม่ฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปวิดีโอได้ YouTube หมอนีน่าแม่นๆนะหนูก็แชร์ออกไปเลยนะ เก็บก่อนเพราะว่านี้ต้องไปไหว้ครูก่อน เวลาจะอัญเชิญครูเดี๋ยวก็ต้องมีหลวงพ่อโสธร วางเราขอบารมีหลวงพ่อโสธรมาให้โชค FC ไง แม่มีครูบาอาจารย์ คุณแม่มีครูบาอาจารย์ก็จะมีเป็น องค์พระพิฆเนศนะ กับพระมารดาอุมาเทวีนะ นี่คือประสบการณ์ส่วนตัวนะ เวลาองค์ท่านจะบอกอะไรแม่เนี่ยก็จะได้ยินจากหิ้งพระมันเสียงดังเอาเลย แล้ววันพระนี่จะดังมากถ้าท่านจะบอกอะไรแม่จะแนะนำอะไรแม่อย่างเงี้ยนะ นะ เนี่ยแม่ชอบพานอันเนี้ยเดี๋ยวแม่ไปใส่ข้าวสารเสกก่อน ข้าวสารนี่ต้องเสกจากองค์พระมารดาอุมาเทวีนะเสกเพื่อให้ FC ถูกหวยกันแหละ เพื่อพอ องค์ท่านเสกพระพิฆเนศเสกปุ๊บแม่วางไว้เดี๋ยวองค์ท่านก็เสกเอง เสกให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ในมนต์พิธีในการให้หวยนะ แล้วแม่ก็จะตั้งพระหลวงพ่อโสธรไว้เวลาจุดธูปให้เราอะ มีครูบาอาจารย์นะลูกของขลังนะเราทำเล่นไม่ได้เพื่อพอครูบาอาจารย์พระพิฆเนศพระมารดาอุมาเทวีท่าน เสกข้าวสารแล้วปุ๊บ เลขทุกเลขที่เราจุดธูปไปเนี่ยจะมีมนต์ขลัง มีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนจุดธูปออกมาเป็นตัวเลขอะไรก็ออกตรงๆอันนี้แม่นะสัมผัสความศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้มาแล้ว จริง จริงเลย จริงๆไม่ต้องเลือกเลยจุดแล้วถูกเป๊ะปังอลังการ3ตัวเงี้ย แต่เลขอ่ะมันมีหลายตัวแม่ถึงให้บางทีแม่จุดธูปแม่ก็จุด2อันให้เพราะอะไรมะ มันมีทั้ง3ตัวหน้า3ตัวหลัง3ตัวบน3ตัวตัวล่างมันมีหลายหลักลูก แม่ขอจุดธูปไอ้ไข่ให้2อันพอ2อันพอค่ะเข้าใจทฤษฎีไหม มันออกหลายหลัก3ตัวหน้า3ตัวบน3ตัวท้าย3ตัวล่าง2ตัวบน2เห็นไหมล่ะหลายหลัก ก็เอาไปพิจารณาประกอบกันจะจุดธูปไปไข่ให้2อัน พอหมดอันนี้เราก็จะจุดให้อีกอันหนึ่งเป็นแนวทาง ไม่ให้งมงายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่ให้งมงาย ไม่ได้ให้งมงายแต่อยากให้ลูกๆมีดวงมีถูกหวยกันจะได้เป็นค่าข้าวค่าน้ำอะไรกันไปรอดชีวิตกันไป เนี่ยถ้าคนที่เขานั่นๆนะเขาไปวิ่ง2ตัวเขาถูกหวยแล้ว คนที่เขาเล่นวิ่งอะนะเขาถูกแล้ว เบื่อเลยน้องบอกเป็นหมูกระทะเบื่อเลย <laughs> นี่นะลูกนะ สวยมะ สวยเนี่ยเขาเรียกว่าเรา บางทีแม่วางใช่ไหม บางทีเนี่ยมีข้าวสารวางนี่ใช่ไหมลูกแม่ก็จะทุกวันพระใช่ไหม เป็นไม่ได้ซื้อดอกบัว ในนี้มีข้าวสารเต็มเลยใช่ไหมลูกแล้วก็ ไม่จะมีดอกบัวเนี่ยดอกบัวเนี่ยวางบนนี้เลยนะ ไหว้ครูไงแล้วก็วางไว้หลวงพ่อโสธร ดอกบัว1ดอกแล้วก็พับสวยๆวางไว้ ตรงนี้เลย แม่จะทำของแม่แม่ จะปฏิบัติกับเราแต่เรื่องความรักนี่ไม่น่าจะมีเพราะว่า เขาไม่โปรดหรอกชีวิตคู่อะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาไม่ได้อยากให้ ถึงไม่ค่อยเจอใครกับเนื้อคู่อะไรไม่มีใครมาจีบ อันนี้ก็เลยต้องอยู่คนเดียวเพราะว่าแม่เขาบอกว่าให้ถือพรหมจารีให้อาจารย์นีน่าบริสุทธิ์ให้ ไม่ให้มีสามีอ่ะเป็นผู้ปฏิบัตินักบวชหญิงอ่ะไม่มีเรื่องเพศสัมพันธ์อ่ะพูดตรงๆเขาไม่ได้โปรด นี่นะ ทุกวันนี้ก็ไม่มีนะโสดนะของโสดอันนี้ สวยเนาะลูกเนาะ คือแม่ชอบมากเลยเป็นสีทองอะไรที่เป็นเครื่องประดับสีทองแม่จะชอบเนี่ยได้เงินได้ทองใส่ ก็โอเคคุณแม่ขอขอบคุณมากๆนะคะลูกนะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอ YouTube หมอนีน่าแม่นๆเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใครกดไลค์ Subscribe ขอให้รวยขอให้ถูกหวยขอให้สวยขอให้หล่อนะคะรวยๆทุกท่านทุกประการ ขอขอบพระคุณสำหรับผู้สนับสนุนแฟนคลับของมาดามแม่นีน่าด้วยดร.นีน่าดร.นีน่า ขอกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับ ทุกคลิปทุกไลค์ทุกกำลังใจที่ออกไปนะคะขอขอบพระคุณด้วยนะคะ